สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีไพ่มาให้ดูนะครับก็คือไพ่ Oracle นะครับการ์ดนะครับ ดูขนาดนะครับก็จะเท่าอันนี้คือไพ่ป๊อกนะฮะ ขนาดจะพอๆกับไพ่ป๊อกนะครับเล็กกว่าไพ่ทาโร่ชุดปกตินะครับ สำหรับไพ่ Oracle ตัวนี้นะครับแถมมากับนิตยสารเอลนะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับโดยคำพยากรณ์นะครับมาจาก อาจารย์เดียปานชีวานะครับผู้เขียนคำบรรยายในนิตยสารนี้นั่นเองนะครับกล่องสีแดงสวยงามนะครับด้านข้างก็จะบอกนะครับแบบนี้ สำหรับไพ่ชุดนี้ประกอบด้วยไพ่ทั้งหมดห้าสิบสองใบนะครับ ข้างหน้ากล่องนี่คือข้างหลังนะครับจะเป็นตัวอย่างของการ์ดนะครับ หรือว่าไพ่ทั้งห้าสิบสองใบแต่จะมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับแบบนี้ ถ้าแกะเข้าดูข้างในนะครับ กระดาษเป็นยังไงบ้างนะครับข้างหลังสีดำกระดาษไม่หนา ไม่บางจนเกินไปมีความแข็งนะครับแล้วก็มีความสปริงตัวนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับนี่ฮะสามารถที่จะหมุนแบบนี้ได้นะดูนะครับ อืม นี้ อันนี้คือด้านหลังความลื่นนะครับเป็นยังไงบ้างสามารถกรีดได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ความลื่นมีสามารถหยิบได้ง่ายการหยิบจับ สามารถหยิบจับได้ง่ายแบบนี้นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับมาดูข้างหน้าไพ่กันนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะ เป็นตัวหนังสือข้อความนะครับเป็นไพ่ที่เหมาะเรียกว่าเหมาะสำหรับท่านที่ ไม่มีเวลาที่จะ ศึกษานะครับพวกจะเป็นไพ่ทาโร่หรือไพ่ป๊อกไพ่ทำนายต่างๆอาจจะไม่มีเวลานะครับหรือจำความหมายไพ่ไม่ได้ไพ่ชุดนี้ก็จะคือคำตอบนะครับให้กับท่านนะครับเพราะว่าไพ่ชุดนี้จะมีข้อความนะครับให้เราสามารถที่จะเสี่ยงขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นคำที่เน้นสถานการณ์ในช่วงนั้นนะครับการงานการเงินความรักแล้วก็ทิปนะครับที่จะปรับปรุงดวงชะตาต่างๆมีให้เรียบร้อยโดยที่ไม่ต้อง แทบที่จะไม่ต้องศึกษาอะไรเลยนะครับก็จะสามารถที่จะอ่านทำนายได้ให้กับตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวนะครับหรือว่าทำนายให้สถานการณ์ทั่วๆไปได้นะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้จะสังเกตว่าจะมีสีต่างๆนะครับนะฮะเพื่อ นี้นะครับเป็นสีต่างๆเราจะสามารถที่จะใช้สีต่างๆเข้ามาทำนายได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับสังเกตดูตรงนี้จะมีคำภาษาอังกฤษให้นะครับ แล้วก็ภาษาไทยให้นี่ฮะภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีไปเรื่อยนี่ก็เป็น love love ก็คือความรักนะครับก็ มีให้เหมือนกันนะครับเนี่ย สามารถที่จะใช้คำเหล่านี้ไป รวบรวมเป็นคำพยากรณ์ของเราได้ นอกจากนั้นก็มีสีสันสวยงามนะครับ ให้เราเลือกได้ แบบนี้ ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราอยากรู้ว่า อะไรเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ดวงชะตาเป็นยังไง เราเสี่ยงหยิบขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็จะมีคำให้ว่าช่วงนี้เป็นยังไง สิ่งที่คิดจะได้ สิ่งที่คิดจะทำให้ลงมือทำได้เลยนะครับ ที่เราคิดไว้ เพราะจะสำเร็จและได้ความชื่นชมยินดีนะครับ ก็หมายความว่าอะไร แล้วก็อาจจะ อันนี้เป็นภาษาเขียน ถ้าเป็นภาษาพูดก็จะจะบอกว่าสิ่งที่เราคิดหวังไว้นะครับ ก็ให้เริ่มทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของการงานความตั้งใจนะครับเขาเขียนว่ายังไง การงานตั้งใจอยากจะเปลี่ยนงาน ก็จะได้งานอย่างที่ฝันไว้นะครับ การเงินได้รับเงินจากผลงานที่สร้างชื่อให้กับคุณ ความรักในที่สุดคุณก็จะมองเห็นคุณค่าของความรัก ทิปนะครับ เดสสีแดงจะทำให้มีแต่คนตกหลุมรักคุณเห็นไหมครับว่ามันมีความง่ายมากๆเลยนะครับ ที่เราจะสามารถที่จะใครก็สามารถที่จะเป็นหมอดูได้นะครับ หรือว่าเป็นนักพยากรณ์ได้ด้วยไพ่ชุดนี้นะครับ จะทำให้ทำนายได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะครับ เราอาจจะใส่สมมติว่าเราเปิดขึ้นมาเจอการงานตั้งใจอยากจะเปลี่ยนงานก็จะได้งานอย่างที่ฝันไว้นะครับ ถ้าเกิดเรามาเรียบเรียงเป็นภาษาพูดก็จะบอกว่า คุณมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะครับ ถ้าเบื่องานเก่าแล้วลองไปสมัครดูนะครับมีโอกาสที่จะได้นะครับนี่ฮะเราก็สามารถที่จะมาใช้ อันนี้เพราะในตัวนี้จะเป็นภาษาเขียนนะครับ แล้วก็เรียบเรียงเป็นภาษาพูดได้นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ เรามานับดูนะครับว่า มีห้าสิบสองใบจริงไหมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะครับ มีห้าสิบสามใบนะครับ ในไพ่ชุดนี้นะครับ ก็จะมี ไพ่ที่เป็นคู่มือให้นะครับ เหมือนกับว่าเป็นคู่มือฉบับย่อนะครับ ให้เรา ใช้ประกอบนะครับในการ เรียกว่าใช้เป็นคู่มือเป็นแนวทางในการพยากรณ์นะครับ เขาบอกว่าไพ่ ชุดนี้นะครับจะต้องมีครบห้าสิบสองใบนะครับแล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานเรื่องการงานการเงินความรักและสิ่งที่ต้องการทราบก่อนเลือกไพ่นะครับก่อนที่เราจะหยิบไพ่ขึ้นมาก็จะต้องตั้งจิตอธิษฐานนะครับเรื่องการงานการเงินความรักก่อนนะครับเสร็จแล้วให้สับไพ่นะครับโดยเลือกไพ่ด้วยมือซ้ายเท่านั้นนะครับ การทำนายนะครับแบบไพ่หนึ่งใบนะครับก็เป็นรายวันนะครับเนี่ยวิธีที่หนึ่งแบบหนึ่งใบนะครับวิธีที่สองก็คือการทำนายแบบสามใบนะครับ ก็จะทำนาย สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นใบที่หนึ่งใบที่สองสิ่งที่กำลังจะเกิดในอนาคตใบที่สามบทสรุปย่อเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับการพยากรณ์ดูนะครับ เอาแบบที่หนึ่งก่อนนะครับทำนายแบบหนึ่งใบนะครับขั้นแรกเขาให้สับก่อนใช่ไหมฮะแต่ไม่ได้บอกว่าต้องสับเท่าไหร่นะครับโดย ในคู่มือใบนี้จะบอกแค่ให้สับด้วยมือซ้ายนะครับจะลองสับด้วยมือซ้ายดูสักสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเสร็จแล้วนะครับจะหยิบขึ้นมาหนึ่งใบทายว่า ทำนายดูนะครับว่าวันนี้ดวงชะตาของ จะเป็นอย่างไรนะครับหยิบขึ้นมาหนึ่งใบนะครับ แค่วันนี้วันเดียวนะครับดูนะ ความรู้สึกเหมือนเป็นคนไม่สำคัญรู้สึกโดดเดี่ยวจากคนที่เคยให้ความไว้ใจนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายนะครับ การงานขาดแรงสนับสนุนไร้คนเข้าใจ การเงินต้องพึ่งตัวเองความรักคนโสดดูจะมีความหมายและทำให้คุณสบายใจมากกว่า ทุกข์นะครับเพราะการมีคู่ เคล็ดลับนะครับเสริมดวงนะครับ สวมใส่จี้โรสคอร์สรูปหัวใจ ดึงดูดพลังความเมตตานะครับ อ่าทีนี้ ในความหมายของไพ่ของไพ่ใบนี้นะครับก็คือเขาบอกว่า คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนไม่สำคัญ ช่วงนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เราเป็นคนไม่สำคัญจังเลยรู้สึกโดดเดี่ยวจากคนที่เคยไว้ใจนะครับอาจจะรู้สึกว่าขาดการเอาใจใส่นะครับจาก คนที่เราเคยไว้วางใจหรือเปล่านะครับ การงานขาดแรงสนับสนุนไร้คนเข้าใจนะครับก็สื่อว่าช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราทำคนเดียวไม่มีคน คนเพื่อนร่วมงานหรือใครต่างๆไม่เข้าใจเราเลยหรือเปล่านะครับ ไม่มีคนส่งเสริมหรือปรึกษาใครไม่ได้นะครับ การเงินต้องพึ่งตัวเองนะครับอย่างนี้ก็หมายความว่าต้องอาศัยตัวเองนะครับเรื่องการเงินจะไปหยิบยืมจะไปกู้อะไรช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าต้องพึ่งตัวเองนะครับ ด้านของความรักนั้นนะครับบ่งบอกว่า ความโสดดูจะมีความหมายก็หมายความว่าคุณอาจจะต้องการอยู่คนเดียวมากกว่านะครับ รู้สึกสบายใจนะครับ เพราะว่าอาจจะกลัวว่าถ้ามีคู่แล้วจะทำให้เป็นทุกข์นะครับ นี่ตัวอย่างของการทำนายไพ่ใบเดียวในลองมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เป็นการทำนายสามใบ ในการปัจจุบันอนาคตแล้วก็สรุปนะครับ มาดูนะครับ ครั้งแรกเขาให้สับด้วยมือซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบครั้ง อ่า ใบที่หนึ่ง ปัจจุบัน นะครับ ใบที่สอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ใบที่สาม สรุปนะครับ นะนี่หลังจากอธิษฐานแล้วก็เสี่ยงหยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าการงานในปัจจุบันอ่านี่คือเหตุการณ์ในปัจจุบันใช่ไหมอ่าหยิบขึ้นมาดู คุณถูกผิดนัดและทำให้รู้สึก เสียความรู้สึกนะครับ จากการไม่รักษาคำมั่นสัญญานะครับ การงานมีคนสร้างปัญหาให้กับคุณและไม่รับผิดชอบนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องการงานในช่วงนี้นะครับ การเงินระวังการถูกยักยอกเงินโดยเจตนา ความรักถูกหักหลังผิดคำมั่นสัญญานะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ แหวนประดับมุกจะทำให้จิตใจสงบ ถ้าเราดูจากใบนี้ก็รู้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะครับ ดูอนาคตสิจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อนาคตนะครับมีเรื่องสนุกสนานให้คุณได้ทำไม่รู้เบื่อนะครับ และนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเห็นไหมอนาคตก็จะดีขึ้น การงานได้รับข่าวดีและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม การเงิน นะครับมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายไปกับการช่วยเหลือ แต่ก็ทำให้ความทำให้มีความสุขนะครับ ความรักได้รับแรงเชียร์ให้สละโสดและก้าวลงจากคาน นะครับ เคล็ดลับเสริมดวงลิปสติก สีนูสีอะไรนะนูดอมส้มนะครับ สร้างมนต์เสน่ห์ที่พูดอะไรใครก็เชื่อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายก็คงไม่ทาลิปกันนะครับ อ่าสังเกตดูเห็นไหมปัจจุบันไม่ค่อยดี อนาคตนะครับ การงานการเงินความรักดีขึ้นหมดเลยนะครับ มาดูสรุปนะครับว่า สรุปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วงนี้นะครับ มีเรื่องสนุกสนุกให้ความสดชื่นนะครับ การงานเป็นงานที่ทำให้มีแต่รอยยิ้มและมิตรภาพ นะครับ การเงินนะครับ อย่ามัวแต่สนุกระวังเงินไหลออกไม่รู้ตัว ความรัก ความเป็นเพื่อนจะดูเหมาะกับคุณมากที่สุดในช่วงนี้ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับรองเท้าผ้าใบสีสดๆจะนำพาคุณไปพบกับความสนุก ครับสำหรับตัวอย่างนะครับ การพยากรณ์นะครับแล้วก็รีวิวหน้าไพ่ต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอยุตินะครับการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปทางช่องนพนันทีวีนะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพยากรณ์นะครับอาจจะเพิ่มขึ้นมาในส่วนของการไปทำบุญนะครับหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆขึ้นมานะครับเพื่อให้ เปลี่ยนแปลงบรรยากาศไปบ้างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ